ทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเรือพระค่ะ เรือพระนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ที่ประเทศไทยแน่นอนค่ะ ไปดูเรือพระสงขลา โชว์เด่นตระหง่านกลางร้านอาหารไทย ย่านโทรอนโต ประเทศแคนาดาค่ะ โดย Facebook นะคะของคุณแพทริกสุขแสน ขออภัยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ได้โพสต์ภาพโมเดลเรือพระกลางร้านอาหารที่โดดเด่นแล้วก็สวยงาม ทั้งสีสันและความประณีตสวยงาม แกะสลักแผ่นโฟม และสีสันของเรือพระที่ใครเห็นแล้วก็ต้องแวะชมถ่ายรูปนะคะ ซึ่งเจ้าของ Facebook เนี่ยได้โพสต์ข้อความด้วยว่าในที่สุดเรือพระจากวัดแช่มอุทิศ จังหวัดสงขลาก็ได้มาถึงโตรอนโต ประเทศแคนาดาในงาน Grand Opening ร้านอาหารปักใต้เกาะลีเป้สาขา 2 นะคะ สกาเบอร์โด ขอขอบคุณผู้ที่สร้างเรือพระจากสงขลาด้วยค่ะ
คุณนฤทธิ์ชัยชาญยุทธและผู้แนะนำคุณปวินวงสุวรรณสำหรับเรือพระเป็นส่วนสำคัญของประเพณีลากพระที่จัดขึ้นช่วงออกพรรษาค่ะ ซึ่งการรังสรรค์เรือพระแต่ละลำเนี่ยต้องใช้ความสามัคคีของคนในชุมชนที่ต่างร่วมด้วยช่วยกันตกแต่งตามความถนัด เพื่อให้เป็นรูปเรือหรือพญานาค แล้วก็ประดับตกแต่งเสมือนอย่างปราสาทมณฑปอย่างวิจิตรนะคะ ก่อนที่จะเคลื่อนเรือไปตามเส้นทางในหมู่บ้านชุมชน แล้วก็ถนนหนทางต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านที่อยู่รายรอบเนี่ยได้มีโอกาสค่ะได้ร่วมกันทำบุญในช่วงเทศกาลออกพรรษาตักบาตรเทโว ถ้าท้องถิ่นใดอยู่ริมน้ำหรือว่าลำคลองก็จะลากพระทางน้ำกันนะคะ ถ้าท้องถิ่นใดห่างไกลจากแม่น้ำลำคลองก็จะลากพระทางบก แล้วแต่สภาพภูมิประเทศจะเหมาะแก่การลากพระประเภทใดมากกว่ากัน ขบวนลากพระนี้จึงเป็นประเพณีที่ชาวภาคใต้เรียกว่าประเพณีลากพระหรือชักพระมาจนถึงปัจจุบัน การที่เรือพระได้ปรากฏอยู่ที่ต่างประเทศครั้งนี้ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ชาวต่างชาติจะได้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีลากพระนะคะ ก็จะให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
สวยมากๆค่ะ ยิ่งชาวต่างชาติเห็นนะคะ ก็โอ้โห อึ้งเลยนะคะ
ตระการตา ค่ะ